ตอนนี้นะคะอยู่กับศิษย์เก่าของสถาบัน The Act นั่นเองนะคะกับอีกนักศึกษาแพทย์คนเก่งของเราที่เป็นศิษย์เก่าสถาบัน The Act ที่เคยมาร่วมติวโครงการต่างๆของสถาบัน The Act นะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องหมออีกหนึ่งคนเลยดีกว่า
ครับผมชื่อนนท์ประวิทย์โชติชัยครับชื่อเล่นก๊อบแก๊ปครับตอนนี้ก็อยู่คณะแพทย์ชั้นปีที่3ครับผมมาจากโรงเรียนสาธิตศึกษาศาสตร์ครับ
โครงการที่น้องหมอกอบแก๊ปสอบติดคือ
ครับ MD02 ครับ
เคยมาร่วมติวโครงการไหนบ้างกับสถาบัน The Act
ตอนนั้นก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาสัมผัสบรรยากาศของสถาบัน
อืม
The Act คือผมชอบมากเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาครับพี่ๆที่ให้การดูแลเนี่ยต้อนรับเราอย่างดีพูดคุยด้วยอย่างดีมากครับคือผมไปเรียนที่อื่นนี้ไม่เคยมีแบบนี้เลยแล้วอีกทั้งอาจารย์คณาจารย์ท่านต่างๆนี้ก็มีค่อนข้างมีคุณภาพมากเลยสอนสนุกสนานเข้าใจง่ายครับ
ค่ะ จ้ะ อืม อืมแล้ว เทคนิคต่างๆที่มาเก็บจากทีมคณาจารย์ของ The Act ไปใช้กับการสอบรอบสุ่มสองเป็นไงบ้าง
อืม โอ้ได้เยอะเลยครับผมไม่ค่อยชอบการท่องจำอยู่แล้วพอมาเจออาจารย์เขาจะมีพวกสูตรอะไรต่างๆวิธีจำสั้นๆอะไรเงี้ยใช้ช่วยได้เยอะมากเลยครับ
อืม ค่ะนอกจากโครงการที่มาร่วมติวแล้วเรายังเคยใช้หนังสือหรือว่าเอกสารอะไรเกี่ยวกับ The Act ไหม
ครับ ของที่นี่ผมก็ได้ใช้ของรวมข้อสอบวิชาคณิตภาษาไทยแล้วก็สังคมครับสามวิชาครับ
อืม หนังสือเฉลยข้อสอบโควต้ามขอนแก่นที่เราเอาไปอ่านในการเตรียมสอบรอบ02เนี่ยข้อสอบเก่ามันออกเยอะไหม
คือเน้นวิชาไทยสังคมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นแนวเดียวกันมากครับโดยเฉพาะสังคมเลยข้อสอบค่อนข้างใกล้เคียงกันมากครับกับโควต้าเลยเหมือนกันเลยบางข้อก็ยังมีเลยอะครับอาจารย์เพราะว่าอาจารย์กลุ่มที่ออกก็จะเป็นอาจารย์ในมขเหมือนกันครับ
อืม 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 ค่ะ เราคิดว่า The Act เนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้าง
อย่างชัดเจนเลยครับที่ผมบอกไปคือก็คือเรื่องพี่ที่ดูแลครับให้ความใส่ใจกับเรามากครับอย่างนี้มากเลยรองลงมาก็เป็นเรื่องของอาจารย์ครับท่านอาจารย์ผมว่ามีความหลากหลายมากเพราะเวลาผมเรียนที่อื่นเนี่ยอาจารย์ก็จะแบบสอนเหมือนเดิมใช้น้ำเสียงเดิมๆเรื่อยๆอะครับอย่างเงี้ยแต่อาจารย์ที่นี่ค่อนข้างจะมีอะไรที่แปลกใหม่มีสูตรการจำอะไรพวกนี้ครับ
อืม ค่ะ อา อืมอืม อืมโอเคสุดท้ายแล้วกันอยากจะให้ฝากถึงน้องๆที่กำลังมองหาที่เรียนพิเศษ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็อยู่แล้วครับผมให้ The Act เป็นที่หนึ่งในใจครับก็ทุกอย่างเลยทุกอย่างพร้อมพร้อมมากสำหรับน้องที่นี่ตั้งแต่น้องเข้ามาเดี๋ยวน้องก็จะได้สัมผัสเองว่าพี่ๆน่ารักกันแค่ไหน
อืม ค่ะ
ต่อมาก็เรื่องของคณาจารย์ครับอยู่แล้วรับประกันเลยดีมากรวมถึงเอกสารการเรียนต่างๆน้องๆก็สามารถหาซื้อได้ที่นี่ทุกอย่างเลยที่น้องต้องการครับผม
อืม อืม โอเคแล้วก็วันนี้นะคะพี่ดุ๊เองก็ต้องขอบคุณน้องก๊อบแก๊ปมากๆเลยที่ให้เกียรติแล้วก็มาพูดคุยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
The Act สถาบันที่นักเรียนติดโควต้าและสายแพทย์มากที่สุดในภาคอีสาน พร้อมทีมคณาจารย์เก่งข้อสอบแม่น